สวัสดีบรรดาผู้รับใช้แล้วก็พี่น้องทุกท่าน คุณพระเจ้าสำหรับในเช้าวันใหม่นี้ที่พระเจ้าทรงประทานชีวิตให้กับเรานะคะ คุณพระเจ้าสำหรับพระวจนะเรากำลังเคลื่อนไปในพระสิริของพระเจ้า เคลื่อนโดยที่เราอยู่ในเส้นทางที่ปลดปล่อยการฟื้นฟู เพราะฉะนั้นการฟื้นฟูและการเก็บเกี่ยวของโลกใบนี้มันจะไม่เกิดขึ้นเว้นแต่ว่าเราจะเข้ามาร่วมในพระประสงค์ โดยการเชื่อฟัง โดยการที่เราเต็มใจพึ่งพาพระเจ้าอดอาหารอธิษฐาน นะนั้นก็จะทำให้พื้นดินแห่งหัวใจของมนุษย์จะถูกเตรียมไว้เพื่อเมล็ดแห่งความรอดที่จะเกิดขึ้นนะฮะ เพราะฉะนั้นชีวิตของเราที่เป็นลูกของพระเจ้า เราจำเป็นจะต้องร่วมงานกับพระเจ้า เหมือนว่าโลกนี้เขาจะกินและดื่มโลกนี้เขาจะสนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้ มันก็เป็นเรื่องของโลก แต่ว่าเราที่เป็นคนของพระเจ้า เราซึ่งเป็นคริสตจักรของพระเจ้า เราต้องดำเนินชีวิตตามพระประสงค์ของพระเจ้า โดยการที่เราติดสนิทเข้าใกล้ชิดกับพระเจ้า เราก็จะมีเวลาที่เราจะอธิษฐานอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ไม่เพียงแต่อธิษฐานธรรมดา แต่เราจำเป็นจะต้องใช้อาวุธที่รุนแรง ก็คือการอดอาหารคำอธิษฐานของคริสเตียนจะไม่เพียงแค่เหมือนแคปซูลที่ใส่ยานิดๆหน่อยๆ ขนาดแคปซูลก็ยังมีพลังนะคะ เห็นไหมที่หลายคนรับประทานยาฟ้าทลายโจรใช่ไหม นะเมื่อมีโรคระบาดสมุนไพรก็ถูกยัดเข้าไปในแคปซูล คุณหมอสมุนไพรหลายท่านก็บอกว่าจะต้องทานเท่านี้ ตอนเช้าเท่านี้ ตอนเที่ยงเท่านี้ ตอนก็ว่ากันไปนะคะ ทานกี่แคปซูลถึงจะฆ่าเชื้อได้นี่ก็เป็นเรื่องของแคปซูล แต่สำหรับเรื่องของติดอาวุธมันไม่ใช่แคปซูล มันเป็นจรวดนะ หัวของมันเนี่ยนะพุ่งขึ้นไป นี่คือเปรียบเทียบให้เห็นภาพว่าจะมีการเก็บเกี่ยว จะมีการทะลุทะลวง จะมีการเจิมในยุคสุดท้าย เราจะเห็นว่าขีปนาวุธที่เราจะใช้ในพระประสงค์ของพระเจ้า พระเจ้าทรงมีอาวุธที่ร้ายแรงที่อยู่ในคลังของพระองค์ เพื่อที่จะให้คริสตจักรเข้าไปหยิบมาใช้ เพื่อเราจะเข้าสู่วิถีของการยิงขีปนาวุธ มันจะมีเวลาที่เราอดอาหารอธิษฐาน เพื่อเราจะจัดเต็ม เพื่อจะปลดปล่อยทั้งของประทานพันธกรทั้งห้าในยุคสุดท้าย การเจิมแบบอัครทูต การเจิมที่พระเจ้าให้กับคริสตจักร มันเกี่ยวข้องกับคนในโลกนี้ อาณาจักรของพระเจ้าการเจิมกระทูต ผู้เผย ผู้ประกาศ ศิษยาภิบาล แล้วก็อาจารย์ เป็นเหมือนกับนิ้วมือห้านิ้ว ถ้ารวมกันเมื่อไหร่ โอ้พี่น้อง คริสตจักรไม่ใช่พิการค่ะ เป็นคริสตจักรที่เต็มล้นด้วยการเจิมเหล่านี้ เพราะฉะนั้นประชากรของพระเจ้าต้องมีหูที่เปิด ต้องมีตาที่เปิด ต้องมีสติปัญญาที่มาจากเบื้องบน ที่เราจะเข้าใจการใช้อาวุธหรือว่าการที่เราเห็นคุณค่าของการเจิมเราจะร่วมงานกับคริสตจักรเราจะร่วมงานกับของประทานทั้งห้า เพื่อจะปลดปล่อยขีปนาวุธอันยิ่งใหญ่เราจะปลดปล่อยได้ยังไงวิธีการก็คือรวมตัวกันเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันยอมรับของประทานทั้งห้าและอดอาหารอธิษฐานร่วมคริสตจักรที่มีของประทานอยู่แล้วถ้าคริสตจักรนั้นให้ความสำคัญในเรื่องการเจิมในเรื่องการใช้อาวุธที่รุนแรงต่อผีมารซาตานเพื่อจะเก็บเกี่ยวเพื่อจะเตรียมผู้คนที่จะเข้ามารับความรอดนะคะ เราขาดการเจิมนี้ไม่ได้และเราก็ขาดการอธิษฐานอดอาหารไม่ได้ เพราะมารซาตานนี้มันจะกลัวการรวมตัวแบบบริสุทธิ์คือการอดอาหารอธิษฐานและพระเจ้าก็อยากให้มันเกิดขึ้นในคริสตจักรของพระเจ้าอย่างต่อเนื่องไม่ใช่ปีหนึ่งอดทีหนึ่งถ้าเป็นไปได้อดทุกอาทิตย์แต่ละคริสตจักร หรือแต่ละคนที่มีปัญหาส่วนตัวมากๆนี่พึ่งพระเจ้ามากๆไม่ตายแต่ว่าจะได้ทั้งสุขภาพดีได้ทั้งจิตวิญญาณที่สูงส่งได้ทั้งการที่เราจะเห็นจากเราเป็นมนุษย์ธรรมดาแต่เมื่อเราอธิษฐานอดอาหารแสวงหาพระพักตร์ของพระเจ้าการลงทุนฝ่ายวิญญาณเราจะเห็นว่าการเคลื่อนไปในมิติฝ่ายวิญญาณการเคลื่อนแบบมนุษย์ธรรมดาก็จะย้ายไปเป็นการเคลื่อนแบบเหนือธรรมชาติ ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าเพราะฉะนั้นสิ่งที่พระคำของพระเจ้าบันทึกเราต้องใส่ใจสนใจเราอย่าปล่อยแต่ให้พ่อมดหมอผีใช้ไสยศาสตร์ปกคลุมผู้คนแล้วควบคุมผู้คนคนมากมายก็หลงไหลไปกราบไปไหว้นมัสการสิ่งที่ไม่ใช่พระเจ้าเที่ยงแท้นี่คือมิติฝ่ายวิญญาณเพราะฉะนั้นเราก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระคำของพระเจ้าที่เปิดเผยสำแดงนิมิตหรือว่าเปิดเผยความจริงในโลกฝ่ายวิญญาณเพราะฉะนั้นการเดินตามพระวิญญาณการเดินตามพระวจนะหรือทำในสิ่งที่เป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าเราจะเห็นว่าถ้อยคำของพระเจ้าจะถูกปลดปล่อยออกไปด้วยการเจิมด้วยฤทธิเดชคนมากมายจะได้เห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าฮาเลลูยาสรรเสริญและขอบคุณพระเจ้าก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับงานที่เราไปเฉลิมฉลองเปิดมอบบึงนะพระเจ้าเป็นเจ้าของพื้นแผ่นดินพระเจ้าเป็นเจ้าของโลกใบนี้คริสตจักรก็ได้มีส่วนร่วมเพราะว่าโลกใบนี้เป็นของพระเจ้าคนมากมายเขาไม่รู้ น่าสงสารเขาแต่ก็ขอบคุณพระเจ้าฉันก็แปลกใจว่าทำไมพระเจ้าให้นิมิตกับฉันว่ามีถนนที่เราจะไปเนี่ยมันมีธงมีอะไรแล้วก็เหมือนกับว่ามันมีการเปิดงานจริงๆแล้วฉันก็ไม่ได้ไปเดินตลาดไม่ได้ไปเดินในเมืองนี้มานานแล้วเพราะฉันไม่ได้เข้าตลาดแต่ฉันจะอยู่ในถ้ำแห่งการอธิษฐาน นะคะ ช่วงแรกที่มาเปิดโบสถ์นี่ก็จะเดินไม่ใช่เดินธรรมดาเดินอธิษฐาน รอบบึงรอบเมืองรอบทุกที่ทุกแห่ง เพื่ออวยพรเพื่อที่จะขับไล่อำนาจอิทธิพลแห่งความมืดทำสงครามฝ่ายวิญญาณแล้วก็เข้าห้องชั้นในตั้งแต่เรามาครอบครัวเราเราก็มีพี่น้องมาไม่กี่คนถ้าตามด้วยสายตาของเราเอ๊ะพวกนี้มาเดินอะไรพวกนี้มาทำอะไรอย่าว่าแต่คนอื่นเลยนะคะพวกเราบางครั้งเราเราก็คิดเหมือนกันเอ๊ะเราทำอะไร แต่เมื่อมาอ่านพระคำเมื่อมาอธิษฐานโอ้เรายังอยู่ในเส้นทางที่พระเจ้าให้เราทำมีสงครามฝ่ายวิญญาณเราก็ทำหน้าที่ของเราเราไม่ได้เข้าใจทุกอย่างแต่เพียงแต่เราทำตามพระวจนะและเราก็เห็นว่ามิติฝ่ายวิญญาณนั่นแหละเป็นความจริงทั้งอดอาหารทั้งอธิษฐานทั้งออกยึดพื้นที่โดยการอธิษฐาน นะ ก็มีเวลาที่เราทำแบบนั้นแล้วก็มีเวลาที่เราจะเข้าประจำการก็มีเวลาแล้วแต่พระวิญญาณจะทรงนำเราแต่ละช่วงแต่ละตอนแล้วก็ล่าสุดนี้เราก็ไม่ได้เข้าใจอะไรแต่พระเจ้าก็สำแดงนิมิตว่าจะมีการมอบบึงนี้เพราะว่าทำเสร็จก็เป็นการเปิดนั่นแหละก็พระเจ้าให้เห็นนิมิตฉันก็บอกเอ้า ถ้าจะบอกเปิดคริสตจักร ฉลองเปิดโบสถ์ใหม่เราก็ยังไม่เสร็จ ไอ้ที่ภาพที่เห็นเนี่ยคริสตจักรก็อยู่บนที่สูงแล้วก็อาคารก็ยังไม่เสร็จแต่ทำไมเราเห็นธงปักตามถนนหนทางแล้วก็มีนักการเมืองเข้ามาร่วมในงานนี้ก็ได้รับคำตอบเมื่อท่านนายกเข้ามามาเชิญบอกว่าให้คริสตจักรเราไปร่วมเปิดงานนี้อ๋อฉันก็มาถึงบางอ้อเข้าใจละมันไม่ใช่การเปิดโบสถ์นะแต่มันเป็นการทำพิธีเปิดบึงที่รอบเมือง ที่เราเคยไปวิ่งเมื่อสมัยเมื่อเรามาตั้งโบสถ์ใหม่ๆนั่นแหละเราสองคนก็ขับรถไปเดินมาก่อนแล้วแถวนั้นไปอธิษฐานรอบบึงไปอธิษฐานรอบเมืองไปอธิษฐานในตลงตลาดในซอกในซอยในเพื่ออะไรคะเพื่อเราที่จะประกาศพระสิริของพระเจ้าการอวยพรของพระเจ้าการครอบครองของพระเจ้าเพื่อจะให้ผู้คนมากมายเตรียมดินในหัวใจของคนที่แข็งกระด้างหรือถูกมารซาตานนี่ควบคุมแล้วก็ผูกมัดแต่เมื่อเราไปทำแบบนั้นเรากำลังเปิดสวรรค์เรากำลังเปิดมิติฝ่ายวิญญาณให้ความสว่างของพระเจ้าพุ่งเข้าไปนั่นเองนะคะ เราไม่ได้ไปแช่งเมืองของเขาแต่เราไปอวยพรเราไปกวาดขยะกวาดขยะฝ่ายวิญญาณนั่นเองนะคะและเมื่อตั้งแต่เขาสร้างบึงมานี้ฉันยังไม่เคยไปแต่ก็ขอบคุณพระเจ้าเมื่อทำพิธีเปิดเราก็ได้ไปได้ไปเปิดนะ แล้วก็เมื่อพี่น้องของเราที่ไปอยู่ในจุดนั้นได้มาเชิญ เขาก็ให้เลือกวัน วันที่สาม สี่ ห้าสามีเขาก็รู้ว่าฉันมีของประทานเขาก็เลยมาดูซิว่าพระเจ้าให้เลือกวันไหนฉันมาอธิษฐานปรากฏว่าเลขห้ามันโชว์ฉันก็เลยบอกว่าเอาวันที่ห้า รู้ไหมพี่น้องวันที่สามสี่เนี่ยนะฝนตกทำอะไรไม่ค่อยได้มากฝนทั้งฝนทั้งลมแต่วันที่ห้าลมสงบเหมือนที่ถ่ายรูปเข้าไปนี่แหละ นะเราก็มีรายการของคริสตจักรชิโลเข้าไปและฉันก็ไปอยู่ที่นั่นฉันก็นั่งคิดเหมือนกันนะคะว่ารายการของเราเนี่ยโฆษกของเทศบาลก็จะประกาศว่ายังไงเพราะว่าส่วนมากมันก็จะมีรายการหลายๆหมู่บ้านก็มาร่วมเปิดงานนี้ก็ขอบคุณพระเจ้าพอฉันนั่งอธิษฐานไปด้วยแล้วก็ดูบรรยากาศฝ่ายวิญญาณไปด้วย ก็ขอบคุณพระเจ้าพี่น้องหลายท่านก็ไปงานนี้ก็สมคนก็มามากมายเพราะว่ามีวันที่ห้าวันเดียวที่ฝนไม่ตกอากาศดีบรรยากาศดีมากเลยแล้วคนก็ไปมากพอถึงบรรยากาศที่เราจะไปร่วมเปิดงานแล้วก็ร่วมแสดงรายการของคริสตจักร ฉันก็ฟังว่าเขาจะประกาศยังไงโอ้เขาประกาศดีมากคริสตจักรชิโลนะคะ โอ้ขอบคุณพระเจ้านั่นคือพระเจ้านั่นแหละถ้าไม่เปิดเราก็ไม่ได้ไป เพราะเราไม่ได้ไปสนใจว่าเราจะไปเปิดอะไรเราจะไปยุ่งเกี่ยวอะไรมากมายแต่เมื่อพระเจ้าให้เห็นนิมิตเราก็แค่เดินตามนิมิตและถ้านิมิตเป็นมาจากพระเจ้าจะต้องสำเร็จ ไม่มีมนุษย์คนไหนขวางได้เราต้องเชื่อว่าผู้บังคับบัญชาของเราใหญ่กว่าอำนาจใดๆในโลกนี้แม้ว่าดูด้วยสายตาดูเหมือนเขาใหญ่แต่เราต้องรู้ว่าพระเจ้าของเรายิ่งใหญ่เพราะฉะนั้นเราจำเป็นจะต้องเข้าใจในการเคลื่อนของฤทธิเดชฤทธิอำนาจของพระเจ้าสิทธิอำนาจที่มาจากเบื้องบน ทุกอย่างที่พระเจ้าสำแดง เราต้องให้น้ำหนักเราต้องให้ความสำคัญเราต้องอธิษฐานและเราก็ไม่ได้บอกว่าเราเก่งเราไม่มีทางที่จะไปแบบนั้นได้ ถ้าพระเจ้าไม่ได้ทรงนำถ้าพระเจ้าไม่ได้ช่วยอย่าลืมสิคะเรามาเมืองนี้เราก็เจออะไรมากมายแต่ว่าพระเจ้าของเรายิ่งใหญ่เหนือนามใดๆเหมือนว่าใครจะเอ่ยนามอะไรใครจะพูดอะไรเกี่ยวกับนามเหล่านั้นแต่เสียงของพระเจ้าจะดังกึกก้องกังวานในหัวใจในวิญญาณของฉันตลอดพระเจ้ายิ่งใหญ่พระเจ้าเป็นพระผู้สร้างเราไปกับพระเจ้าเราไม่ได้ไปด้วยกำลังของเราเราไปโดยฤทธิเดชของพระเจ้าเพราะฉะนั้นเราจำเป็นจะต้องรู้ว่าพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าที่ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกเราไปถวายเกียรติแด่พระเจ้าเรากำลังเคลื่อนไปกับการทรงนำการเปิดเผยสำแดงการทรงสถิตและเมื่อสิ่งที่พระเจ้าทรงนำเราไปมันจะปลอดภัยมันจะมีการอารักขามันจะมีทูตสวรรค์ของพระเจ้าเข้าประจำการเราก็เห็นว่าทูตสวรรค์ของพระเจ้าแทรกแซงและพระเจ้าให้บรรยากาศให้ทุกบรรยากาศมันลงตัวเพราะฉะนั้นเราไปด้วยการเจิมเราไปด้วยสิทธิอำนาจอย่าไปงออย่าไปคิดว่าเราเป็นคนกลุ่มน้อยเราเป็นคนอย่าไปดูถูกคริสตจักรคริสตจักรนี่แหละเป็นคำตอบของชีวิตคริสตจักรนี่แหละเป็นศูนย์บัญชางานยิ่งใหญ่ของพระเจ้าเราจำเป็นจะต้องให้ความสำคัญเราไม่ได้ไปโอ้อวดศักดานุภาพของเราแต่เราไปโดยพระนามของพระเจ้า ฮาเลลูยาเพราะฉะนั้นเราจำเป็นจะต้องเคลื่อนไปในมิติฝ่ายวิญญาณเคลื่อนไปโดยฤทธิเดชเพราะฉะนั้นท่านอัครทูตเปาโลต้องบอกว่าคำพูดและการเทศนาของข้าพเจ้าไม่ใช่เป็นคำที่เกลี้ยกล่อมด้วยสติปัญญาแต่เป็นคำซึ่งได้แสดงพระวิญญาณและพระเดชานุภาพเพื่อความเชื่อของท่านจะไม่ได้อาศัยสติปัญญาของมนุษย์แต่อาศัยฤทธิเดชของพระเจ้าเราจะมีฤทธิเดชเราจะอาศัยฤทธิเดชเราจะพึ่งฤทธิเดชเมื่อไรคะยังไงคะการติดสนิทการเข้าเฝ้า การเข้าใกล้ การอดอาหารการอธิษฐานคริสตจักรจำเป็นจะต้องมีเรื่องอดอาหารฤทธิเดชจะมากการฟื้นฟูจะมาหาเราเห็นไหมเมื่อกษัตริย์อาหับอยู่ในสถานการณ์อะไรก็แล้วแต่นะคะแต่ว่าก็มีเอลียาที่สนใจในเรื่องฝ่ายวิญญาณแล้วก็รู้การสำแดงรู้ทิศทางของพระวิญญาณการเปิดเผยของพระเจ้า รู้ว่าฝนจะมาและรู้ว่าท่านจะไปทำอะไรสามารถที่จะเป็นที่ยอมรับในเจ้าหน้าที่บ้านเมืองผู้ปกครองการเมืองดังนั้นคริสตจักรจำเป็นจะต้องเป็นที่ยอมรับช่วยนักการเมืองช่วยผู้ปกครองบ้านเมืองในการครอบครองในการที่จะให้เข้าไปในทิศทางที่ใช่แม้ว่าเขาจะไม่ได้เข้าใจอะไรทั้งหมด แต่ว่าคนที่เข้าใจก็คือ เราที่รู้จักกับพระเจ้าเราจำเป็นจะต้องเข้าไปมีบทบาทแบบไหนอธิษฐานเผื่อเมืองอวยพรเมืองและเราก็เป็นเครื่องมือของพระเจ้า เป็นผู้รับผิดชอบต่อพระพักตร์พระเจ้าเมืองแต่ละเมืองอำเภอแต่ละอำเภอจะต้องมีคำอธิษฐานของธรรมิกชนจะต้องมีคำอธิษฐานที่ผ่านคริสตจักรปกคลุมด้วย แล้วก็ไม่เพียงเราอธิษฐานนมัสการแล้วก็มีคนเข้ามาร่วมฉลองแต่เราจำเป็นจะต้องอดอาหารอธิษฐานเผื่อเมืองไม่เพียงแต่เผื่อคริสตจักรพวกเราทำถึงขนาดนี้ ฮาเลลูยาพระเจ้ายิ่งใหญ่นะคะและเราก็ยังจะทำต่อไป เมื่อท่านอัครทูตเปาโลให้ความสำคัญกับการอธิษฐานเพราะว่าการประกาศการทำงานฝ่ายวิญญาณการบุกรุกอำนาจอิทธิพลแห่งความมืดชีวิตของท่านจะต้องติดสนิทกับพระเจ้าชีวิตของท่านจะต้องเป็นคนฝ่ายวิญญาณอันคริสตจักรจะต้องอยู่ในมิติฝ่ายวิญญาณย้ายจากการเคลื่อนแบบธรรมดาย้ายมาเคลื่อนแบบเหนือธรรมชาติก็คือการที่เราใช้เวลาอดอาหารอธิษฐานเมื่อเราอธิษฐานและอดอาหารพระเจ้าจะทรงให้ความโปรดปรานของพระเจ้าแก่เราต่อหน้าหน้าที่ของรัฐบาลคนเหล่านี้จะโปรดปรานเราผู้นำหมู่บ้านและผู้รักษาประตูเมือง <laughs> และคนอื่นๆเราอาจจะไม่ได้พบเขาเป็นการส่วนตัวหรือระหว่างทางหรือระหว่างเราทำงานหรือระหว่างเราอดอาหารแต่พระเจ้าจะทำงานในจิตใจของคนเหล่านี้โดยการที่คริสตจักรหันจากความบาปหันจากความชั่วแล้วก็ร่วมพลังกันในการอธิษฐานอดอาหารเพราะฉะนั้นเราจำเป็นจะต้องรวมตัวบริสุทธิ์เขาเรียกก็คือการอธิษฐานอดอาหารอย่างต่อเนื่อง คริสตจักรจะต้องเห็นความสำคัญในเรื่องการอดอาหารอธิษฐานฤทธิเดชที่เหนือธรรมชาติจะเคลื่อนไหวคนในเมืองนี้จะยอมรับคริสตจักรคนในเมืองนี้จะเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าคนในเมืองนี้จะได้เห็นการสำแดงและคริสตจักรเองก็จะต้องไปในทิศทางที่พระวิญญาณเปิดเผยสำแดงฮาเลลูยานี่แหละคือฤทธิเดชของพระเจ้านี่แหละคือการที่เราเคลื่อนในมิติฝ่ายวิญญาณมันสำคัญนะคะไม่ใช่เรื่องธรรมดาการจะฟื้นฟูเกิดขึ้นได้หรือไม่ได้ไม่ใช่ว่าเราจะมาดำเนินชีวิตที่เหมือนเขาแต่เราจะต้องกล้าแตกต่างแล้วกล้าลงทุนไหมถ้าใครก็แล้วแต่ที่กล้าลงทุนในการอดอาหารอธิษฐานพึ่งพาพระเจ้าไม่ว่าจะเป็นปัญหาของตัวท่านเองคำสาปที่ไม่หลุดสักทีความบาปเดิมๆปัญหาเดิมๆชีวิตที่ไม่ทะลุทะลวงอย่าเดินต่ออดอาหาร อธิษฐานแสวงหาพระเจ้าใช้อาวุธหนักจัดหนักเชื่อเถอะถ้าพึ่งพระเจ้าไม่ผิดหวังหรอกดีกว่าเราไปพึ่งตัวเองและกำลังของตัวเองเห็นไหมที่อัครทูตแบ่งปันเมื่อวานพระเจ้าไม่พอพระทัยที่เราจะเป็นคนที่พึ่งกำลังของเราอยู่ตลอดในสดุดีนั่นคือสิ่งที่พระเจ้าต้องการให้เรานะคะเผชิญหน้ากับศัตรูและผู้คนมากมายจะพินาศ เราจะช่วยเขาได้อย่างไร เราไม่สามารถไปเปลี่ยนความคิดของใครได้นอกจากการอธิษฐานเผื่อ แล้วพระเจ้าจะไปทำงานในจิตใจของผู้คนเราก็จะไปเปลี่ยนจิตใจของผู้คนดึงดูดผู้คนเข้ามาในคริสตจักรเพื่อจะได้รับความรอดเพราะว่าคริสตจักรเป็นศูนย์บัญชางานของพระเจ้าไม่ใช่ที่ทำการของมนุษย์ขอพระเจ้าเมตตาที่บางครั้งนะคะมารซาตานมันก็มาโจมตีฉันโดยตรงมันส่งความคิดนี้เข้ามามาทำอะไรที่นี่ฉันบอกว่าแกมาทางไหนแกไปทางนั้นมันกำลังให้ฉันนี่คิดว่าการทำงานของพระเจ้าการลุยในฝ่ายวิญญาณการทำงานคริสตจักรด้อยค่าแต่พระเจ้าต้องเป็นใหญ่ในชีวิตของเรานี่คือสาเหตุทำไมเราจะต้องเชื่อฟังผู้บังคับบัญชาแม้ว่าคนมากมายนะจะมีเกียรติมีชื่อเสียงมีเงินมีทองมีอะไรมากมายเราจำเป็นจะต้องรู้ว่าพระเจ้าของเราเท่านั้นที่เราจะแคร์แล้วก็ให้ความสำคัญและพระเจ้ายิ่งใหญ่สิ่งนั้นไม่ได้ยิ่งใหญ่เท่ากับพระเจ้า สิ่งนั้นเป็นสิ่งที่มารซาตานเคยเอาไปหลอกไปล่อพระเยซูพระเยซูต้องเชื่อฟังและทำตามพระคำของพระเจ้าน้ำพระทัยของพระเจ้าแล้วหลังจากนั้นเราก็เห็นว่าทูตสวรรค์จึงมาปฏิบัติทูตสวรรค์จึงให้เกียรติพระองค์นะเพราะนั้นเราจำเป็นจะต้องเข้าใจนะคะว่าเมื่อเราเผชิญ อะไรก็แล้วแต่เราจำเป็นจะต้องรู้ว่าพระเจ้าของเรายิ่งใหญ่ไม่มีพระใดนามใดยิ่งใหญ่เท่ากับพระเจ้า พระเจ้าต้องการให้เราที่จะอยู่ในพระประสงค์ของพระเจ้าพระประสงค์ของพระเจ้าก็คือทำให้คนได้รับความรอดปลดปล่อยฤทธิเดชปลดปล่อยการเจิมปลดปล่อยของประทานปลดปล่อยหมายสำคัญและการอัศจรรย์ของพระองค์เราจะไม่เคลื่อนแบบธรรมดาเราจะเคลื่อนโดยฤทธิเดชคริสตจักรจำเป็นจะต้องย้ายเข้าสู่มิติฝ่ายวิญญาณย้ายเข้าไปเหนือธรรมชาติอย่าปล่อยให้ศัตรูควบคุมหรือว่าอาละวาดฝ่ายเดียวเราจำเป็นจะต้องเป็นเครื่องมือของพระเจ้าที่จะตอบโจทย์ที่จะผู้คนมากมายจะได้รับการปลดปล่อยการที่เราอดอาหารอธิษฐานการที่เรานมัสการร่วมกันการที่เราพึ่งพาพระเจ้าปัญหาทุกปัญหาพระเจ้าช่วยได้ทั้งหมดนั่นแหละไม่ต้องไปกังวลขอแต่ให้เราเอาพระเจ้าจริงจังสัตย์ซื่อซื่อสัตย์นะคะไม่ลงไปเล่นกับบาปไม่เคลื่อนต่ำเคลื่อนสูงหน่อยเคลื่อนไปกับพระสิริเคลื่อนไปกับฤทธิเดชของพระเจ้าอย่าไปสงสารตัวเองอย่าไปพาเนื้อหนังของเราออกไปทำบาปไปใช้เล่ห์เหลี่ยมรู้ไหมว่าเราจำเป็นจะต้องอยู่ในขบวนของพระเจ้า เราถึงจะชนะ เพราะฉะนั้นการอัศจรรย์ที่พระเจ้าทรงประทานให้แก่เรามันไม่ใช่เรื่องที่เราอุปโลกขึ้นมาแต่เราจะต้องลงทุนลงมือที่จะเข้าไปในเคลื่อนไปกับพระสิริของพระเจ้า พระเจ้ามีภาคปฏิบัติพระเจ้ามีสิ่งที่จะนำเราไปเราจะไปแบบไหนไปแบบธรรมชาติเราก็จะเจ็บตัวฟรีแล้วก็เหนื่อยด้วยแล้วก็ไม่เกิดผลด้วยแต่ถ้าเราเคลื่อนในมิติฝ่ายวิญญาณนี่คือเคล็ดลับในการที่เราจะเคลื่อนไป ขอพระเจ้าเปิดตาใจตาฝ่ายวิญญาณพวกเราทุกคนที่เราจะกล้าจ่ายราคากล้า ทุ่มเท ลงทุน กับพระเจ้าเราลงทุนในโลกนี้มาเยอะแล้วลองลงทุนฝ่ายวิญญาณเราจะชนะผีเราจะชนะอำนาจแห่งความมืดอิทธิพลแห่งความมืดและเราก็จะเป็นผู้ที่จะเหมือนพระคำพระเจ้าบอกว่าเราจะเหยียบงูร้ายแมงป่องเราจะมีกำลังมากกว่ากำลังของศัตรู นะคะผู้คนมากมายเนี่ยตกอยู่ในสถานเดียวกันก็คืออยู่ในอาณาจักรแห่งความมืดคริสตจักรจะต้องเป็นความสว่าง หมายสำคัญและการอัศจรรย์ฤทธิเดชและความรักของพระเจ้าทำให้ผู้คนได้รับการปลดปล่อย นี่คือการดูแลบ้านเมืองนี่คือการดูแลชุมชนนี่คือการดูแลอาณาจักรของพระเจ้าพระองค์จะได้รับเกียรติแต่เพียงพระองค์เดียวข้าแต่พระเจ้าขอพระองค์อวยพรอวยพรคริสตจักรแต่ละที่แต่ละแห่งอวยพรผู้รับใช้อวยพรธรรมิกชนให้เราที่จะมีหูตาสว่างให้เราโอ้พระองค์เคลื่อนไปที่เหนือธรรมชาติเคลื่อนไปในมิติฝ่ายวิญญาณขับไล่วิญญาณที่ขัดขวางรบกวนออกไป วิญญาณที่มารซาตานส่งยิงลูกศรเพลิงพยามารเข้าไปในความคิดของพี่น้องของเราในคริสตจักรแต่ละที่แต่ละแห่งที่ไม่ได้ให้ความสำคัญในเรื่องฝ่ายวิญญาณหรือไม่ได้ให้ค่ากับการที่เราลงทุนฝ่ายวิญญาณในการอธิษฐานในการที่เราทำตามพระคำของพระเจ้าเราก็อยู่ในคริสตจักรอยู่ในขบวนอาณาจักรกองทัพของพระเจ้าวันนี้ขอพระเจ้าช่วยเราที่เราจะเห็นคุณค่าว่าคริสตจักรเป็นสถานที่ที่พระเจ้าได้ทรงเลือกสรรไว้ เพื่อที่จะทำการทำงานอันยิ่งใหญ่ของพระเจ้าคริสตจักรของพระเจ้าจะเป็นหมายสำคัญและการอัศจรรย์ที่จะช่วยคนให้รอดที่จะปลดปล่อยผู้คนออกจากอิทธิพลแห่งความมืดได้อย่างชัดเจนขอพระเจ้าให้เราที่จะกล้าที่จะลงทุนในการอธิษฐานในการพึ่งพาพระเจ้าเราขอบพระคุณพระเจ้าร่วมกันในพระราชนามพระเยซูคริสต์เอเมนพระเจ้าอวยพรค่ะ
เจ้าอวยพรครับ
ค่ะ
ขอพระเจ้าอวยพรผู้นำและ
เจ้าอวยพรพระราชทูตพระเจ้า
ค่ะพระเจ้า
ปกป้องผู้สวยจ้า
เจ้าอวยพร